สำหรับคำสั่งแบบ if then นะครับถือได้ว่าเป็นคำสั่งพื้นฐานทีเดียวสำหรับกลุ่มของคำสั่งที่ต้องใช้เงื่อนไขนะครับในการตัดสินใจทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับ เราจะพบเห็นรูปแบบของคำสั่ง if then นะครับอยู่ในโปรแกรมภาษานะครับเกือบทุกภาษาทีเดียวนะครับของคอมพิวเตอร์ แม้กระทั่ง Microsoft Access เองนะครับถ้าเราจำเรื่องของฟังก์ชันได้นะครับเราจะมีฟังก์ชัน immediate if หรือฟังก์ชัน I I F นะครับให้เราสามารถใช้งานคำสั่งแบบ if then ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ฟังก์ชัน I I F นะครับเราจะใช้ในการเขียน expression นะครับบน Microsoft Access นะครับแต่ตอนนี้นะครับเราจะเรียนรู้นะครับรูปแบบของคำสั่ง if then เช่นเดียวกันนะครับแต่เป็นการใช้งานนะครับบนภาษา Visual Basic นะครับเราเริ่มต้นนะครับในการเรียนรู้คำสั่งหรือการทำงานแบบ if then นะครับโดยศึกษาจาก flowchart ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับที่เราเห็นบล็อกสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดสีเหลืองตรงนี้นะครับเราจะเรียกเขาว่าเป็น decision box หรือว่าบล็อกของการตัดสินใจของคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับภายในนะครับจะบรรจุ condition นะครับหรือว่าเงื่อนไขนะครับที่ให้คอมพิวเตอร์ตัดสินใจนั่นเองนะครับผลของ condition หรือว่าเงื่อนไขตรงนี้นะครับเราจะได้ผลลัพธ์ออกมาเพียงแค่สองอย่างเท่านั้นนะครับถ้าไม่ถูกก็ผิดนะครับในทางคอมพิวเตอร์แล้วนะครับเราจะมีเพียงแค่สองเงื่อนไขเท่านั้นนะครับเราจะไม่มีแบบว่าถูกครึ่งหนึ่งหรือว่าผิดครึ่งหนึ่งจะไม่มีเป็นแบบนั้นนะครับถ้าไม่ถูกก็ผิดเลยนะครับในการทำงานแล้วนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับเราจะทำการเปรียบเทียบนะครับค่า x กับหนึ่งนั่นเองนะครับถ้าค่า x เท่ากับหนึ่งถือว่าเงื่อนไขนี้ถูกต้องนะครับจะได้ค่าเป็นบูลีนออกมานะครับก็คือได้ค่าเป็นถูกนะครับซึ่งคอมพิวเตอร์แล้วนะครับก็จะทำงานทางด้านขวามือนะครับก็จะมาเข้าสู่ statement หรือชุดของคำสั่ง A นะครับในการทำงานนะครับเมื่อทำชุดคำสั่ง A เรียบร้อยแล้วนะครับถึงจะเดินทางมาที่ชุดของคำสั่ง B นะครับทำงานเสร็จแล้วก็เดินหน้าต่อไปในลักษณะแบบนี้นะครับแต่ถ้าเงื่อนไขของ x นะครับที่ไม่เท่ากับหนึ่งเราจะถือว่าเงื่อนไขตรงนี้เป็น false หรือว่าเป็นผิดนั่นเองนะครับตัวโปรแกรมก็จะทำงานทางด้านซ้ายมือนะครับนั่นหมายเป็น false นั่นเองนะครับซึ่งก็จะทำงานคือข้ามชุดคำสั่ง A ไปนะครับมาทำงานชุดคำสั่ง B เลยนะครับแล้วถึงจะทำงานต่อไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็น flowchart นะครับที่อธิบายการทำงานของ if then นะครับรูปแบบของการเขียนนะครับด้วยภาษา Visual Basic นะครับจะมีอยู่สองรูปแบบเราดูรูปแบบแรกนะครับเราจะขึ้นต้นคำสั่งด้วย if นะครับ if แล้วก็ตามด้วยนะครับเงื่อนไขที่อยู่ใน decision box นะครับก็คือ x เท่ากับหนึ่งนะครับหลังจากนั้นจึงตามด้วย then นะครับ เสร็จปั๊บก็ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับในลักษณะแบบนี้นะครับ ใส่ statement A หรือชุดของคำสั่ง A ลงไปนะครับว่าถ้า x เท่ากับหนึ่งนะครับเป็นจริงนะครับจะมาทำงานหลัง then นะครับก็คือชุดคำสั่ง A นะครับว่าเป็นคำสั่งอะไรบ้างนะครับอาจจะเป็นคำสั่งเดียวหรือหลายคำสั่งนะครับก็สามารถทำได้นะครับเมื่อทำคำสั่ง A เสร็จแล้วก็จะออกจาก end if นะครับมาทำงานชุดคำสั่ง B นะครับแล้วก็เดินหน้าต่อนะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้า condition นะครับ x เท่ากับหนึ่งตรงนี้เป็น false ก็คือเป็นเท็จเมื่อไหร่นะครับตัวโปรแกรมก็จะข้ามนะครับคำสั่งหลัง then ไปนะครับก็จะออกนะครับมาที่ end if เลยมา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 ทำงานที่ชุดคำสั่ง B นะครับแล้วก็ออกไปนะครับนี่คือรูปแบบหนึ่งที่เราสามารถทำการเขียนได้ รูปแบบที่สองนะครับเป็นแบบสั้นนะครับที่เราสามารถใช้งานได้เช่นเดียวกัน นะครับขึ้นต้นด้วยคำสั่ง if นะครับเช่นเดียวกัน ตามด้วย condition นะครับที่จะทำการตรวจสอบว่าจริงหรือเท็จนะครับเสร็จปั๊บตามด้วย then นะครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงก็จะทำงานชุดคำสั่ง A นะครับซึ่งเราจะดึงมาอยู่ในบรรทัดเดียวกับ if then เลยในลักษณะแบบนี้นะครับถ้าจริงก็ทำงานชุดคำสั่ง A นะครับถ้าเป็นเท็จก็ข้ามชุดคำสั่ง A ไปมาทำงานชุดคำสั่ง B แล้วก็เดินหน้าต่อ นะครับในลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งทั้งสองแบบนะครับก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับแต่ผมแนะนำนะครับให้เราใช้แบบที่หนึ่งนะครับเราจะเข้าใจได้มากกว่า แต่ในบางครั้งนะครับถ้าเราเห็นว่าชุดคำสั่ง A นะครับมีเพียงแค่คำสั่งเดียวนะครับเราสามารถที่ใช้แบบที่สองได้นะครับจะทำให้ตัวโปรแกรมของเราสั้นลง นะครับซึ่งในกรณีจะเห็นว่าเราสามารถที่จะข้ามนะคำสั่ง end if ไปได้ นะครับ ตัวอย่างนะครับของการเขียนโปรแกรมนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ routine ผมตั้ง routine เป็น one นะครับขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับเราเริ่มต้นของการสร้าง routine ของเราโดยคำว่า private sub นะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อ procedure นะครับหรือ routine ของเราก็คือ one แล้วก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิดในลักษณะแบบนี้ นะครับ ข้างในนะครับเราต้องเริ่มต้นด้วยการ กำหนดตัวแปรขึ้นมาใช้งานก่อนนะครับผมก็ใช้คำว่า dim นะครับตามด้วยตัวแปรสามตัว a b c นะครับซึ่งเป็น integer ผมก็ทำการตั้งชื่อ int a int b แล้วก็ int c นะครับแล้วก็ให้เป็นข้อมูลนะครับเก็บข้อมูลแบบ integer ลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นแล้วก็ทำการ assignment หรือทำการให้ค่าตัวแปรที่ทำการสร้างขึ้นนะครับให้ int a เท่ากับห้า int b เท่ากับหนึ่ง นะครับเสร็จปั๊บผมก็ใช้นะครับคำสั่ง if then ในการทำงานนะครับ if นะครับถ้า int a นะครับมากกว่าห้า นะครับ then นะครับถ้า a มากกว่าห้าเราก็จะให้ b นะครับ int b เท่ากับ int a บวกสอง นะครับเสร็จปั๊บก็คำนวณนะครับ int c เท่ากับ int a คูณกับ int b นะครับแต่ถ้า a ตรงนี้นะครับ น้อยกว่า ห้า หรือเท่ากับ ห้า ก็แล้วแต่นะครับ จะถือว่าเงื่อนไขตรงนี้เป็นเท็จนะครับ ก็จะข้ามคำสั่งนะครับ int b ไปนะครับ ก็จะมาอยู่ที่ int c เท่ากับ int a คูณกับ int b นะครับทำงานชุดนี้แล้วก็ออกไปเลยนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่านี่ก็เป็นรูปแบบของการใช้นะครับคำสั่งแบบ if then นะครับ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ผมขอทำการสวิตช์กลับมาที่ Microsoft Access นะครับ ผมได้ทำการเตรียมที่ชื่อว่า form if command นะครับ ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราใช้งานนะครับ ผมขอคลิกเข้าไปที่ design แล้วกันนะครับ ผมได้ทำการเตรียมฟอร์มตรงนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งข้างในผมก็ได้ทำการสร้างนะครับ control ขึ้นนะครับ ในส่วนของ form header ผมก็ให้บอกว่าเป็น if command นะครับ ในส่วนของ detail นะครับ ผมก็มี control อยู่ สอง ตัว อันแรกเป็นปุ่มคำสั่ง run นะครับ ให้ตัวโปรแกรม run ทำงาน อันที่ สอง ก็คือผลลัพธ์ที่เป็น text box นะครับ ให้ปรากฏขึ้นมาที่นี่นะครับ คราวนี้เรามาเรียนรู้ถึงการเขียนนะครับคำสั่งที่เป็น Visual Basic หรือการสร้างโมดูลกันนะครับ ผมคลิกเลือกคำสั่ง control นะครับ ปุ่ม control run นะครับ คลิกขวานะครับ เปิด property ขึ้นมานะครับ ผมเลือกแท็บมาที่ event นะครับ ให้ตัวโปรแกรมนะครับทำงานเมื่อเราทำการกดปุ่ม on click เลือกเหตุการณ์ on click นะครับ เลือกเลือกปุ่ม control ด้านหลังนะครับ คลิกลงไปนะครับทำการเลือก choice ของ Builder ให้กลายเป็น Code Builder นะครับ เพื่อที่จะทำการเข้าสู่ Visual Basic Editor นั่นเองนะครับ คลิกโอเคลงไปนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะเข้าสู่นะครับ Class Module นะครับ ที่ชื่อว่า frm if command นะครับ ที่เราได้ทำการเตรียมเอาไว้นั่นเองนะครับ ผมขอทำการย่อนะครับขนาดนะครับของ Visual Basic Editor ลงมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ผมขอทำการขยับนะครับ ผมทำการปิด property window ไปนะครับทำการขยับมาไว้ทางด้านขวามือในลักษณะแบบนี้นะครับ ผมขอจัดนิดนึงนะครับ เราจะเห็นว่าเมื่อเราทำการสร้าง class module ขึ้นมาใหม่นะครับ เราจะได้ สอง ตัวข้างด้านบนเป็น option นะครับ compare database กับ option explicit นะครับขึ้นอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเราก็ใช้เป็น default ไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะได้นะครับ routine หรือ procedure นะครับ หรือโปรแกรมย่อยนะครับ ปรากฏขึ้นมาให้เรานะครับ ก็คือ private sub นะครับ เมื่อ control ที่ชื่อว่า run นะครับ ถูกคลิกขึ้นมานะครับ แล้วก็ end sub ขึ้นนะครับ คราวนี้ก็ถึงขั้นตอนของการเขียนนะครับคำสั่งลงไปนะครับ เราเริ่มต้นโดยการสร้างตั้งตัวแปรในการใช้งานก่อนนะครับ ก็บอกว่า dim นะครับ int a นะครับ ผม ใช้คอมมาแล้วกันนะครับ int b นะครับ คอมมา int c นะครับ สร้างตัวแปรขึ้น สาม ตัวนะครับ a b c นะครับ ให้เป็นข้อมูลแบบนะครับ ใส่ as นะครับ กด space bar นะครับ หลังจากนั้นผมก็เลือกให้กลายเป็น integer นะครับ ผมพิมพ์ i n t เข้าไปนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าในส่วนของ list box ตัวนี้นะครับ ก็จะมี int นะครับ ซึ่งได้ทำการเรียงเอาไว้นะครับ ให้เราสามารถใช้งานได้ค่อนข้างง่ายทีเดียวนะครับสำหรับตัว list box ตัวนี้นะครับ ผมดับเบิลคลิกลงไปที่ integer นะครับ ก็จะเป็นการเลือกนะครับชนิดข้อมูลแบบ integer นั่นเองนะครับ หลังจากผมได้ทำการตั้ง variable ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ถึงขั้นตอนของการ assignment หรือการให้ค่าของตัวแปรกันนะครับ ผมพิมพ์ int a นะครับ เท่ากับ ห้า นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ int b นะครับ เท่ากับ หนึ่ง นะครับ คราวนี้ผมก็เริ่มใช้คำสั่งนะครับ ที่เราได้ทำการเรียนมานะครับ ก็คือ if นะครับ ผมใส่ if ลงไปนะครับ if แล้วก็ทำการตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ หรือใส่ condition ลงไป int a นะครับ มากกว่า ห้า then นะครับ ถ้า int a มากกว่า ห้า เมื่อไหร่นะครับ ผมกดแท็บหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อทำการขยับนะครับคำสั่งที่อยู่ใน if then นะครับ เข้ามาเพื่อที่จะสะดวกนะครับในการเขียนนะครับ รวมถึงสามารถเข้าใจนะครับในส่วนของการทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้า int a มากกว่า ห้า นะครับ เราก็เพิ่มค่าของ int b นะครับ ให้เท่ากับ สี่ แล้วกันนะครับ แบบนี้นะครับทำการเปลี่ยนค่าเท่ากับ สี่ แล้วก็บอกว่า end if นะครับ พิมพ์ end if ลงไปแล้วกด enter นะครับ ซึ่ง if then แล้วก็ end if นะครับ เราก็ขอขยับนะครับ ผมกด shift แล้วก็ tab นะครับ ก็จะเป็นการขยับออกมานะครับ ในการเขียนนะครับ รูทีนของคำสั่ง if then แล้วก็ end if ในลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะให้นะครับเริ่มต้น if กับ end if นะครับตรงกันนะครับ เพื่อที่จะเราจะไม่หลุดนั่นเองนะครับว่านี่เป็นอยู่ใน loop หรืออยู่ในส่วนของคำสั่ง if then นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการคำนวณนะครับ บอกว่า int c นะครับให้เท่ากับ int a บวกนะครับกับ int b นะครับในลักษณะแบบนี้ นะครับ หลังจากนั้นผมก็ใช้คำสั่ง debug print แล้วกันนะครับ แสดงผลออกมา debug จุดนะครับ แล้วก็เลือก print นะครับ แล้วก็ให้พิมพ์ค่านะครับ a นะครับ comma int b แล้วก็ comma int c นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งเพียงแค่นี้นะครับ โปรแกรมเราก็พร้อมที่ทำงานนะครับ ในรูปแบบของคำสั่ง if then แล้วก็ end if แล้วนะครับ เรามาลองรันนะครับตัวโปรแกรมของเรากันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอทำการเลือกนะครับ step into เพื่อที่ทำการรันทีละสเต็ปให้เราเข้าใจนะครับได้ง่ายขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็คลิกมาที่ฟอร์มของเรานะครับ เลือกคำสั่งรันขึ้นมานะครับ โอเค ผมลืมไปนิดนึงนะครับ ผมขอแก้นิดนึง ผมมีช่องนะครับบนฟอร์มของเรานะครับ มี text box นะครับที่ชื่อว่าผลลัพธ์นะครับ ตรงนี้นะครับให้แสดงผลนะครับ ผมขอแสดงผลผลลัพธ์ออกมาที่นี่แล้วกันนะครับ ผมคลิกมาที่ฟอร์มนะครับ กลับไปที่ดีไซน์นะครับ ผมคลิกมาที่ text box ตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นเราต้องทำการตรวจสอบก่อนนะครับว่า control นะครับที่เราจะให้แสดงผลลัพธ์ก็คือตัวนี้นะครับ เราตั้งชื่อว่าอะไรนะครับ คลิกขวาเลือกคำสั่ง property ขึ้นมานะครับ คลิกแท็บมาที่ other เราจะเห็น name นะครับหรือว่าชื่อของ text box ตัวนี้นะครับว่าเป็นชื่ออะไรนะครับ ก็คือ txt นะครับ result นะครับ txt ก็จะเป็นตัวย่อให้เรารู้ว่าเราทำงานกับ control ที่เป็น text box นะครับ ส่วน result ก็จะเป็นชื่อนะครับที่เราใช้ก็คือผลลัพธ์นั่นเองนะครับ ผมก็ทำการปิดไปนะครับ คราวนี้นะครับผมก็ทำการเพิ่มตรงนี้นะครับ นอกจากการแสดงผลนะครับที่ debug window แล้วนะครับ ผมก็ให้แสดงผลมาที่ control ตัวนี้นะครับ วิธีการใส่ค่าไปที่ control ตัวนี้นะครับ ก็ค่อนข้างง่ายนะครับ เราก็บอกว่าใส่นะครับวงเล็บลงไปนะครับ แล้วก็บอกว่า txt result นะครับ หรือชื่อของ control นั่นเองนะครับ วงเล็บปิดนะครับ เท่ากับนะครับ เป็นการ assignment เช่นเดียวกันนะครับ ก็ใส่ int นะครับ แล้วก็ c นะครับ ลักษณะแบบนี้ลงไปนะครับ เราลองรันดูนะครับ ผมคลิกมาที่ฟอร์มนะครับ เลือก view นะครับ ฟอร์มเราขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ผมขอคลิกปุ่มคำสั่งรันลงไปนะครับ ตัวโปรแกรมเนื่องจากว่าเรากด step into ไว้นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะเข้า class module นะครับ แล้วก็เข้า routine นะครับของการกดปุ่ม run นะครับขึ้นมานะครับ แล้วเข้าสู่ step ต่อไปนะครับ ผมเลือก step into นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะเข้าสู่ int a นะครับ assignment นะครับ ให้ int เท่ากับ ห้า ลงไป เห็นไหมครับ เรามาดู b นะครับ ตอนนี้ b เป็น empty นะครับ ก็คือว่างเปล่านะครับ ถ้าผมรันผ่านบรรทัดนี้ไป int b ก็จะเท่ากับหนึ่งนะครับ ถึงขั้นตอนนี้นะครับ int Int a เท่ากับ ห้า เห็นไหมครับ เราจะคำสั่ง if จะทำการตรวจสอบเงื่อนไขนะครับว่า int a มากกว่า ห้า ไหมนะครับ ซึ่ง ห้า นะครับ ก็เท่ากับ ห้า นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วจะไม่มากกว่า ห้า ดังนั้นนะครับคำสั่งตัวนี้เป็น false นะครับ เมื่อเป็น false นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะข้ามนะครับคำสั่งหลัง then ไปนะครับ ถ้าเรากดนะครับไป step ต่อไปนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าโปรแกรมจะทำการกระโดดมาที่ end if เลยนะครับ จะไม่ทำงานที่คำสั่งหลัง then นะครับ step ต่อไปนะครับก็จะใส่ค่านะครับ c ลงไปนะครับ บอกว่าให้ c นะครับเท่ากับ a บวก b นะครับ ซึ่งจะได้หนึ่งบวกกับ ห้า ก็ได้ค่าเป็น หก ออกมานะครับอันต่อไปถัดไปก็จะเป็น debug print นะครับขึ้นมาเสร็จปั๊บก็จะเป็นการ assign นะครับไปที่ control ที่ชื่อว่า txt result นะครับ ซึ่งเราจะได้ หก นะครับปรากฏขึ้นมานะครับที่ฟอร์มของเราในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ค่อนข้างง่ายทีเดียวนะครับ คลิปต่อไปนะครับก็เป็นการสิ้นสุดนะครับการทำงานตัวโปรแกรมเราก็จะกลับมาที่ฟอร์มนะครับตัวนี้ เรามาดูกันนะครับ ถ้าผมทำการเปลี่ยนค่า a นะครับ ตรงนี้บอกว่าให้เป็น แปด นะครับ ถ้าค่า a เป็น แปด เกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมคลิก step into ไว้ หลังจากนั้นผมก็คลิกปุ่ม run นะครับลงไปนะครับ กด step into นะครับเข้าสู่ step ที่หนึ่งนะครับ assign ค่า a นะครับเป็น แปด assign ค่า b เป็น หนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการตรวจสอบเงื่อนไขนะครับว่า a นะครับมากกว่า ห้า ไหมนะครับ ซึ่งเราก็จะได้ว่า แปด มากกว่า ห้า ดังนั้นนะครับ condition นี้เป็นจริงนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำงานในคำสั่งหลัง then ด้วยนะครับ ก็กระโดดเข้ามาทำงานที่คำสั่งหลัง then นั่นหมายความว่า int b เท่ากับ สี่ นะครับ เป็นการเปลี่ยนค่า variable ของ b ให้เป็น สี่ นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นถึงจะมาที่ end if นะครับ ออกจากคำสั่ง if then นะครับ แล้วก็จะมาทำงานที่ int c นะครับ เท่ากับแปดนะครับ บวกกับ สี่ ซึ่งตรงนี้ก็จะได้ สิบสอง นะครับ แล้วก็แสดงผลนะครับรับออกมาที่ control นะครับ text result นะครับ ได้ผลลัพธ์เป็น สิบสอง นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็นะครับก็จะเป็นรูปแบบนะครับของการใช้คำสั่ง if then นะครับในการทำงานหรือว่าในในการเขียนโปรแกรมด้วย Visual Basic นั่นเอง